รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคิกออฟส่งมอบประกันอุบัติเหตุฟรี 90 วัน ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการจัดงาน ส่งมอบสวัสดิการประกันอุบัติเหตุฟรี จาก SCB Protect ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ ความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการสกสค และบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด SCB Protect โดยมีคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารหน่วยงานในกำกับ นายสราวุธเพียรลุประสิทธิ์ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศ บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดร่วมงาน พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นความสำคัญในการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ รวมถึงการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีของครู จึงได้ร่วมกับบริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัด จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 มอบสวัสดิการประกันอุบัติเหตุฟรี 3 เดือน ให้กับครูและบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน ถึง 27 กรกฎาคม 2567 มีผลคุ้มครองตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ระยะเวลาคุ้มครอง 90 วัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับการคุ้มครอง หากเสียชีวิตทุกกรณีจะได้รับเงิน 1,000 บาท หากเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ จะได้รับเงินจำนวน 50,000 บาท เสียชีวิตจากรถยนต์ รับ 100,000 บาท สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สนใจ สามารถมาลงทะเบียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสกสค กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ส่วนผู้ที่อยู่ในต่างจังหวัด สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานสกสค จังหวัด